สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องน้องดาวเนาะจ้า มื้อนี้น้องดาวก็อยากมาขอบคุณ FC ขอบคุณ ทุกคนที่ฮักและก็เอ็นดูน้องดาวเนาะค่ะ ทั้งรอบที่ 18 รอบที่ 19 ที่หนูเต้นกลุ่มปิดกับไอ้แพรวนะจ๊ะก็มีหลากหลายคนที่ ฮักและก็เอ็นดูหนู ส่งกำลังแรงใจมาให้หนูนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบนี้เลย ก็จะมีของคุณอิทธิก็ขอบคุณสำหรับคุณอิทธินะคะ ก็ทั้งสองรอบแกให้กำลังใจทั้งสองรอบเลย แล้วก็มีของแม่ยายของน้องดาวเอง แล้วก็มีอีกมากมายค่ะ มีอีกมากมายเลย ก็ส่ำนี้หนูก็ดีใจแล้วจ้า ส่ำนี้หนูก็ดีใจแล้วจั่งใดก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังแรงใจหนูจั่งใดก็ สิพยายามเฮ็ดให้ดีขึ้นจ้ารอบที่18ก็ตื่นเต้นเนาะขึ้นเป็นเทื่อแรกรอบที่19กะ ลดความตื่นเต้นลงมานิดนึง <laughs> ก็พยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดแล้วจ้าถ้าผู้ใดได้เบิ่งทั้งสองรอบก็ติชมน้องดาวมาได้เด้อค่ะอยากให้ปรับเปลี่ยนตรงไหนอยากให้แบบแก้ไขตรงไหนบอกมาได้เด้อค่ะ ก็ตื่นเต้นแน่เนาะ <laughs> ก็ห่างหายจากการเต้นไปประมาณ 3-4 ปีนะจ๊ะแล้วก็กลับมาเพราะว่าปิดโควิดบ่ได้เฮ็ดงานจ้ะกลับมาเพิ่นก็ ไปเต้นซอยเพิ่นไปเต้นซอยเพิ่นก็ขึ้นช่วงเพลงวาไรตี้วาไรตี้ก็จะเป็นพวกฟรีสไตล์จั่งซี้จ้ะโอ้ฟรีสไตล์หนูก็เต้น <laughs> ก็ตื่นเต้นเนาะมันบ่เป็นท่ามันก็แล้วแต่เราสิเต้นเนาะ ก็นี่ก็ดีใจแล้วค่ะที่แบบได้ไปซอยงานเพิ่นแล้วก็ยังมีขึ้นเอ้ยได้ขึ้น ไปเต้นนี่ก็ยังมีแบบคนมาให้กำลังแรงใจเนาะค่ะก็ยังมีคนแบบเอ็นดูเราแบบ ฮักเราแล้วก็ส่งกำลังแรงใจมาให้จ้ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามช่องน้องดาวแสงทองฟินแลนด์นะคะมื้อนี้ก็หลังเต้นแล้วรอบวันที่19ก็ฝึกมื้อนี้ก็พักผ่อนเนาะจ้ะก็ขอบคุณ แล้วก็มีสีป้าพาเพลินนะคะมีสีป้าพาเพลินแล้วก็มี FC น้องดาวแล้วก็ที่สำคัญ เลยก็คุณอิทธินะคะคุณอิทธิก็ ให้กำลังใจน้องดาวทุกรอบเลย โอ้ยมื้อนี้ก็หน้าสดเลยเด้อจ้า <laughs> ตื่นเต้นเว้ากับกล้องก็บ่ค่อยเป็นดอกจ้า ถ้าผู้ใดได้เบิ่งน้องดาวรอบ18 19น้องดาวขึ้น2รอบแล้วจ้ารอบ18 19ถ้าผู้ใดได้เบิ่งน้องดาวก็ ถ้าอยากให้แก้ไขจั่งใดก็ติชมมาได้เด้อจ้ายอมรับทุกการติชมค่ะ เฮ้ยเว้าบ่ค่อยเก่งเว้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวจังไดคลิปนี้น้องดาวก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะจังไดก็ฝากติดตามช่องน้องดาวแสงทองฟินแลนด์เด้อค่ะ แล้วก็ ฝากติดตามนะคะไลฟ์สดกลุ่มปิดของไอแพรวครั้งต่อไปนะจ๊ะก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ